วิธีการใช้งาน กดปุ่มเปิดเครื่องบนหน้าจอ กดปรับอัตราการไหลได้ในระดับ 1-5 ลิตรต่อนาที โดยปรับขึ้นทีละ 0.5 ลิตร กดตั้งเวลาปิดเครื่องได้สูงสุด 6 ชั่วโมง หน้าจอจะแสดงเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนที่ปล่อยออกมา และแสดงเวลาการใช้งานสะสมของตัวเครื่อง กระปุกน้ำให้ความชื้นจะอยู่ในตัวเครื่อง เปิดฝาด้านหน้าออกมา ดึงกระปุกน้ำออก ใส่น้ำกลั่นให้อยู่ในปริมาณที่ไม่เกินระดับแม็กซิมัม ช่อง O2 สำหรับเสียบสายแคนนูลาสำหรับออกซิเจน ช่องด้านข้างสำหรับต่อชุดพ่นยา หมุนเปิดฝาเพื่อใช้งาน ใช้งานผ่านรีโมทคอนโทรลได้ทุกฟังก์ชัน ระยะการควบคุมด้วยรีโมท ใช้งานได้ไกลถึง 20 เมตรขึ้นไป โดยไม่มีสิ่งกีดขวางกั้น ไส้กรอง 2 ชั้น โดยชั้นแรกเป็นไส้กรองหยาบ สามารถล้างทำความสะอาดได้เฉลี่ยอาทิตย์ละ 1 ครั้ง โดยไส้กรองชั้นในเป็นชนิดเฮปาฟิลเตอร์ อายุการใช้งานเฉลี่ย 6-12 เดือน ขึ้นอยู่กับการใช้งาน